มาแล้วครับพานมิตร <laughs> โอ้ย โอ้ยได้จริงๆเหรอ โอ้โหเบลเลอร์เลยอ่ะอะไรอ่ะ ผงแดงเหรอโอ้ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะพบกับผมนะครับช่างณเดชน์ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะให้รถผ่านไปก่อนนะครับรถด้านหลังเนี่ย อ่า อ่าตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเช้านะครับผมอยู่ที่บ้านสะพานหินเนาะตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาทำคลิปวิดีโอนะหลังจาก ไม่ได้ลงเนี่ย ไปหลายวันแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะถามหาคลิปกันเนาะ บรรยากาศดีมากๆครับอากาศเช้าที่บ้านนอกเนาะก็เนี่ยอยู่บนสะพานเลยครับบนถนนเนาะ แล้วก็วันนี้จะพาไปดูนะครับวันนี้ผมไม่ได้ลง ไปถ่ายในเรือเองเนาะวันนี้ผมพาไปดูแม็กกับ อ่าน้ำมิตรหรือพรานมิตรนะครับเขาไป เก็บข่ายนะหรือกู้อวนนะครับอ่าเป็นอวน เขียวอวนอ่าวางปลา ทะเลโดยตรงเลยนะครับพอดีเพิ่งทำอวนกองเนี้ยเสร็จแล้วก็เพิ่งมาลองวางกันครับเป็นอวนตาใหญ่ แบบ เขาเรียกยังไงอะ ใหญ่แบบ วางพวกปลากระพงปลา กระเบนปลาอะไรอย่างนี้เลยครับนู่นอะอยู่ด้านหลังผมนู่นอะตอนนี้อาจจะย้อนแสงหน่อยนะเพราะอยู่ไกลครับ อยู่นู่นเลยครับผม เห็นเรือลิบๆนู่นครับมีทุ่นลอยลอยน้ำอยู่เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเนาะว่าวันนี้จะหมานไม่หมานนะมาตั้งแต่เขาเรียกอะไรภาษาตราดเขาเรียกเตี่ยวอวนนะครับ ตั้งแต่เตี่ยวอวนเสร็จก็เพิ่งมาลงกันครั้งแรกนะครับนี่แต่ว่าเรือมันไปได้สองคนเนาะ ก็ผมก็เดี๋ยวถ่ายอยู่ข้างบนนะให้พานมิตรกับแม็กเขา เก็บอยู่บนเรือเนาะพายคนเก็บคนนะครับ อ่าเดี๋ยวตามไปดูด้วยกันครับอยากให้เห็นบรรยากาศซะก่อนเนาะเนี่ยบรรยากาศสวยมากครับบ้านนอกเนาะ อากาศดีนะครับไม่ร้อนไปกันเลยครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ผมเดินมา ริมคลองฝั่งนี้แล้วนะ อันนี้ก็เป็นเรือของ เอ่อเพื่อนบ้านนะครับเป็นประมงพื้นบ้านเนาะ บรรยากาศผมก็มารออยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเขาก็ จะพายผ่านนี้กันนะครับ <laughs> ไม่ได้ลงเรือเองเรือไปได้น้อยครับผมนี่ เดี๋ยวไว้มีเงินจะซื้อแบบนี้สักลำเนาะไปได้หลายคนเลยครับนี่ <laughs> เดี๋ยวเมื่อทำช่องได้เงินได้ทองก็มีเงินลงทุนก็จะหาเรือสักลำแบบนี้นะไว้ออก หาปลาทะเลบ้างตกปลาทะเลบ้างแล้วก็ ลงคลองบ้างเนาะก็แบบนี้เขาเรียกเรือ ท้ายตัดเนาะเป็นเรือไฟเบอร์นะครับจะก็จะมีเครื่อง แบบนั้นนะฮะเครื่องหางยาวแบบนี้เนาะเรียกเรือหางยาวก็ได้ครับ นี่ ขนาดกำลังดีเลยนะ สี่ห้าคนนี่สบายๆเลยครับ ก็ประมาณสัก สามสี่หมื่นบาทครับเรือแบบนี้ มาแล้วครับพานมิตร ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนเก็บเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างไกลนะครับก็เดี๋ยวมาดู ที่เรือตอนเขาเข้าฝั่งนะว่าเขาได้ปลาอะไรกันบ้างนะครับมาแล้วครับ มาแล้วครับพานมิตร <laughs> โอ้ย โอ้ยได้จริงๆเหรอ โอ้โหเบลเลอร์เลยอ่ะอะไรอ่ะ ผงแดงเหรอโอ้ โหดูครับตัวเบลอเลยนู่นนู่นนู่นโอ้งั้นเดี๋ยวเนื้ออวนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเตี่ยวหัวสองกันเลย โอ้ยเด็ดครับเด็ดนู่น ไปนะเดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวไปดูตรงที่เขาขึ้นเรือนะว่า ตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับโอ้ยหมานแล้วครับผม เดี๋ยวเขาจะเอาเรือขึ้นกันช่องนี้นะครับเรามารอรับช่องนี้เนาะ มาจะถึงกันแล้วครับ มาแล้วครับนี่ โอ้ อย่างนี้หมานนะลง ลง ลงคืนแรกอะหลังจากเตี่ยวอวนมาเสร็จนะก็หมานเลยฮะโอ้ย โดนกระพงแดงแล้วครับผม แหม มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวได้ดูกันนะ <laughs> พานมิตรจัดกระพงแดงมาให้ดูแต่เช้าเลยนะครับนุ่น กับคลองน้ำเค็มนะครับมันก็ไม่เค็มจัดนะมันจะออกกร่อยๆด้วยครับคลองนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงต่อระหว่างน้ำจืดกับน้ำเค็มเนาะมันจะเป็นกร่อยๆนะ มาแล้วฮะ <laughs> เดี๋ยวได้ดูตัวกันครับโอ้เห็นอยู่ในเรือใหญ่ครับผม นี่มาแล้ว เรือน้อยนั่งสามคนไม่ได้ฮะ <laughs> นู่นอุ้ย เบลอเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเรือขึ้นข้างบนมันแล้วดูกัน อ่ะนี่มาดูกันครับ ยกโชว์ตัวเดียวนะ แต่ว่าโอ้โห สามตัวครับผม นี่ แต่ว่ามันค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตายจนขาวแล้วแบบเนี้ยครับโอ้โหแต่ตัวเป็นโลครับตัวนี้ แต่ว่าไว้ทำปลาเค็มได้เนาะอย่างเงี้ย ไม่ได้มากู้ยามนะมาวางทิ้งไว้เมื่อวานเย็นนะครับ โอ้ โหสวยเลยครับผมพงแดงนี่ผมชอบมากเลย ถ้าเกิดว่าเขายังเป็นอยู่สีเขาจะสดแล้วก็แดงฉาดเลยนะครับนี่ สามตัวครับผมหืกับข้าวเป็นมื้อเลยครับ ตัวนี้ย่อมหน่อยเนาะนี่ ตวงนะโอ้โห สุดๆเลยครับผม เดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์วางนะกันเรื่อยๆนะครับนี่อวน ปลาทะเลแบบนี้เนาะเนี่ยครับตา ประมาณสิบกว่าเซนนะครับแล้วก็เป็นอวนเขียวแบบนี้ก็ปลากระเบนก็ติดฮะ ปลากระพงปลาทะเลใหญ่ๆนี่ติดหมดนะ โอ้ถือว่า ได้อยู่ได้กินครับวันนี้หมาน <laughs> อ่ะดูอวนพานมิตรนะครับเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวยกให้ดูนะ จะได้รู้นะครับ ก็ค่อนข้างจะ ยาวแล้วก็หนักนะครับผม
เปียกน้ำยกคนเดียวไม่ไหวไง
<laughs> นี่ฮะนี่นะเตี่ยวเองกับมือนะครับนี่ อวนก็ลึกแบบนั้นนะฮะเนี่ยอันนั้นเป็นทุ่นนะส่วนทุ่นนะครับนะ ลองจับกลางสักช่องให้เพื่อนๆดูนี่ฮะ ล่ะ ก็ลึกสักประมาณสองเมตรเนาะสองสองเมตรครึ่งเนาะ นี่ฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยท่วม ท่วมหัวคนนะฮะประมาณสองเมตรครึ่งครับผมนี่ ข้างบนข้างบนเป็นทุ่นเนาะลอยแล้วก็ข้างล่างเป็นตะกั่วนะครับนี่ ก็อวนแบบนี้แล้วก็ยาวประมาณสัก หกเจ็ดสิบเมตรได้เนาะนี่ฮะ <laughs> นี่ครับดูดูแม็กยกนะ โอ้ย สุดๆเลยฮะกับการหาอยู่หากินแบบวิถีพื้นบ้านเนาะ ก็ไม่เคยวางกันนะครับแบบนี้เพิ่งมาเตี่ยวอวนได้แล้วก็วางครั้งแรกเนาะ ถือว่าใหญ่มากๆครับ โอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนาะเกี่ยวกับการหาอยู่หากินแนววิถีพื้นบ้านนะครับ ช่วยผมกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้กันนะครับเนี่ย แล้วเดี๋ยวมีคอนเทนต์ให้ลงเรื่อยๆช่วงนี้ก็ลงคลิป ห่างๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมติดขายทุเรียนด้วยเนาะก็แต่ว่าก็จะไม่ห่างหายไปนานมากนะครับผม อ่ะโอเคงั้นคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ